สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ และวันนี้นะคะพี่นัทก็มีคำคมชิคๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งคำคมนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มีความฝันและความตั้งใจอยากจะทำอะไรในอนาคตนะ แต่ตลอดทางนะคะก็จะต้องมีคนที่ทำให้เราเสียกำลังใจบ้างนะคะ พี่นัทก็เลยนึกถึงคำคมนี้ค่ะ Keep away from those who belittle your ambitions. Keep away from those who belittle your ambitions. แล้วคำคมนี้แปลว่าอะไร เพราะคำว่า keep away keep away แปลว่าอยู่ห่างๆค่ะ คำที่สองนะคะก็คือคำว่า belittle belittle แปลว่าดูถูกค่ะ ส่วนอีกคำหนึ่งน่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือคำว่า ambition ambition ก็คือความฝันความตั้งใจ แล้วก็เป้าหมายในชีวิตของเรานะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งอาจจะหมายถึงความทะเยอทะยานก็ได้ค่ะ Keep away from those who belittle your ambitions แปลว่าจงอยู่ห่างๆจากคนที่ดูถูกเป้าหมายในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เราอยู่ห่างๆจากคนเหล่านี้นะคะ มันจะทำให้เราโฟกัสในสิ่งที่เราจะทำอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ Keep away from those who belittle your ambitions จงอยู่ห่างๆจากคนที่ดูถูกเป้าหมายในชีวิตของเราค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็จะทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ